สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาที่เขาใหญ่นะคะเรามาพักที่บ้านภูสิริ รีสอร์ท นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศของเขาใหญ่นะ วันหยุดเราได้พักผ่อน อากาศสดชื่นมาก วิวดี วิวสวย มาเที่ยวกัน แล้วก็มาออกกำลังกายกันนิดนึง นะ มันมีความสดชื่นมาก ที่นี่จะเป็นบ้านเพื่อนนะ ของกลุ่มบาโว เป็นเพื่อนกลุ่มที่ออกกำลังกายแล้วก็มาพักผ่อนกัน มาหลายครั้งแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ลูกสาวเขาแต่งงาน เราได้มาพบว่าที่นี่เป็นที่ที่ พักผ่อนดีที่สุดเงียบบรรยากาศดี นะสดชื่น เจ้าของบ้านก็ให้การต้อนรับดีมาก นะเวลามาเนี่ยโหทุกอย่าง ร้องเพลงกินอาหารอร่อย นะวิวดีๆทั้งนั้นเลย นะ เป็นบรรยากาศที่ถ้าใครได้มานะคะ แนะนำที่นี่เลย บ้านภูสิริรีสอร์ท นะคะ บรรยากาศสวยงามมาก นะ มีบ้านอยู่บนหลังต้นไม้ วิวดี นะ เราเข้ามาพักเนี่ยมีเพื่อนๆมาพักกันเยอะเลย บ้านนี้สามารถรองรับคนที่มาพักได้ถึง 20 เกือบ 30 คนได้เลยค่ะ เจ้าของบ้านมักจะเปิดรับเพื่อนฝูงอยู่ตลอด นะ วิวดีดอกไม้สวย บรรยากาศดี เจ้าของบ้านเป็นคนที่ชอบสะสมรถเก่าด้วยนะคะ ทั้งรถใหม่และรถเก่าเต็มไปหมดพวกจิ๊บพวกรถ สะสมทั้งหลาย มีบ้านอยู่ใต้ต้นไม้ ช่างสดชื่น อากาศดี มีนกแก้วเยอะเลย มีนกต่างๆมากมาย นะ วิวก็ดีมาก มีความร่มรื่น เวลามานี่รู้สึกสบายใจเลย โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ดูด้านหลัง ดูด้านหลัง ต้นไม้เขาสวยมาก นะลมเย็น สดชื่น ดูวิวด้านหลัง มีห้องครัว มีห้องอาหาร มีชั้นบน มีที่พัก มีห้องสันทนาการต่างๆ นะ บ้านภูสิริรีสอร์ทนะคะ มีห้องพักเยอะมากเลย เป็นแบบ รีสอร์ทที่เจ้าของทำเอง ดูแลเอง บรรยากาศสดชื่นจริงๆ แม้ว่าวิวแต่ละมุม โอ้โห วิวแบบ 360 องศาได้สวยทุกมุม นะคะ นะ เรามาเที่ยวพักกัน มีต้นไม้ต้นหนึ่งนะ มันหอมตอนกลางคืนได้กลิ่นแล้วชื่นใจมากเลย มันชื่อต้นบุหงาสารี นะ เป็นบรรยากาศที่ ถ้าคนมาเที่ยวแล้วได้กลิ่นตอนกลางคืนมันชื่นใจมากเลย มันไม่ได้หอมรุนแรงหอมอ่อนๆ แต่หอมติดใจเลยค่ะ นะ นี่ค่ะ ดอกเขานะ ต้นบุหงาสาลี ต้นนี้สูงมากเลย ปกติทั่วไปเราจะเจอต้นเล็ก สวยงามมาก สวยงามทุกมุม สวยงามทุกมุม อากาศสดชื่นจริงๆ นะ ถ้าใครมาเที่ยวแนะนำภูสิริรีสอร์ทของคุณเบิ้มและคุณลี่เจ้าของ นะคะ บรรยากาศดีมากจริงๆ อันนี้เป็นคลังรถเก่าที่เจ้าของชอบเก็บ สะสมไว้นะคะ มีทั้งจิ๊บทั้งรถแวนทั้งรถที่คน สะสมเขาชอบกัน นะนี่คือด้านหลังเป็นที่จอดรถ ลานที่จอดรถกว้างขวางมาก จอดรถ ใครมาเที่ยวมาพักผ่อนเชิญที่นี่เลยนะ ใครหาที่พักดีๆ เชิญที่นี่เลยนะคะ บ้านภูสิริรีสอร์ทสวัสดีค่ะ